นี่พี่น้องตัวซ้ำเก้าวะนี่พี่น้องสบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคน มายามสุดที่สองเนาะพี่น้อง อี พี ที่สามฮะโอ้ป้าอะโลสิง <laughs> หน้าปกตีหน้าปกบ่ทันสำหามึงจับขึ้นมา
ไปพาวที่ พาวที่ โอ้ มันจี้หลุดมันจี้หลุด
จับขึ้นมาเฮ็ดหน้าปก อี พี ที่สามฮะเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ายามเบ็ดมันบ่ถือพี่น้องเอ้ยจะมันเป็นอีหยังบ่บ่สุกก็เลยว่าสิเมื่อแล้วมายามเบ็ดเพียกจับเบื้องไม้ติวะมือมือขวาจับแล้วก็จับนี่ซ้ายเพียกขึ้นมานำเฮ็ดจังซี่สองมือหั่นนะเออ
เออตายกูแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยปลาเด้อคือขึ้นอีกปลาฮะหนึ่งสองสามเออได้แล้วปลาพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่อันนี้ที่แรกว่าสิบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ยมันก็มาถือเนาะคำจริงเนาะพอดีก็พอดีมาถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันสิบ่ตัวใหญ่มีแต่บ่าวสิงได้ตัวหนึ่งเนาะยามเบ็ดขั้นหั่นพี่น้องมาบัดนี้มายามเบ็ดเพียงโอ้บ่าวบ่าวคำสิงพอดีได้สองตัวเนาะโอ้ตัวใหญ่เด้อโอ้โหโหโหพี่น้องนี่เด้นี่เด้เห็นบ่นี่โอ้มื้อเช้านี่ตัวซ้ำนี่บ่สิงแม่นบ่ซ้ำนี่เนาะ
อืม
มื้อเช้านี่โอ้คักคักพี่น้องเอ้ย
พยายามพยายามมึงพากแต่เห็นแต่สายเผียมันเยินเยินไว้จะ
พอได้ยามอยู่พอได้ยามอยู่เออส่วนเบ็ดขั้นบ่ถือเนาะมายามหอบหอบที่เพนพี่น้อง
อ๋อที่เพน
<laughs> คลิปก่อนเฮายามตอนเช้าเนาะจุดนี้เฮามายามตอนตอนเที่ยงบ่ถือพ่อโตของบ่สุกเบื้องนั้นกูเฮงสิบ่ไปยามมันซ้ำขานบ่ร้อนซ้ำจัดเบิ่งตัวที่สองพี่น้องโอ้ยเอาขึ้นสูงๆเบิ่งตัวนี้ฮะ <laughs> มื้อเช้านี่มันไปเนาะพี่น้องคลิปก่อนนะไปเบิ่งก็ได้มานมานมานพี่น้อง
กาสรอง
อู้ถืออีกแล้วพี่น้องเพียกนี่ถือย่ำกลางเว้นเนาะมาขึ้นที่เฮ้ยโอ้ใส่เวทเพียกย่ำกลางเว้นถือเด้อพี่น้องพี่น้องป้องปลายเฮาสามตัวเลยเนาะตัวนี้ใหญ่ก็หมูห้าวแขนนี่ตีออก โอ้ที่สุดแล้วพี่น้องยังอีกน้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็เจอกันตอนมายามตอนแรกเด้อพี่น้องบัดนี้เราจะมายามอีกที่หนึ่งเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเราสิไปยามตอนแรกเนาะมื้อเช้านี่ก็เห็นแต่คลิปอะนะ <laughs> ตอนบ่สิงยามเพียกเนาะอันนี้เราก็สิไปยามเบ็ดคือเก่า
เอาลงว่าเราจับมา
คลิปฮะ
อีพีสี่ฮะ
ยังคลิปยามเบ็ดก็สามคลิปสี่คลิปแล้วเนาะคิดถึงภาพที่เฮาเคยร่วมฮักโอ้ย <laughs> ก็เอ่ยขานว่าจะฮักชั่วนิรันดรเป็นเพียงความฝันเป็นเหมือนดังละครโอ้ทงหยางะเมื่อทงเขางามได้ดีพี่น้องแต่ให้ความจริง
เอาที่น้องเราสู
คิดถึงภาพของเพลงท่ามกลางทุ่งนานะพี่น้อง
โอ้ยว่าว่านะ
มีความสุขจังเลย
ท่ามกลางทุ่งนา
เนี่ย
ท่ามกลางแล้ววะ
<laughs> ท่ามกลางกับท่ามกลาง
ท่ามท่ามกลาง
กลายเป็นความทุกข์เป็นความเจ็บคืนคมที่แสนระทมหยดด้วยน้ำตาเมื่อหลับตาลงทางใดจิตใจนั้นยังคิดถึงแต่เขาคิดถึงเมื่อก่อนก่อนเคยใส่ <laughs> ห้องมาถึงเนาะพี่น้องเพลงนี้ก็ซื้อเพลงภาพแห่งความหลังเด้อพี่น้องพากันไปฟังได้เพลงของไผเนาะไผล่ะเขาบ่บอกชื่อพี่น้อง
เพลงของบ่าวคำสิง
ชื่อจังไดวะ เบิ่งตอนเริ่มต้นเนาะ
เพลงบ่าวคำสิงโกดมนตรี
ซิดสายหุ่งเนาะพี่น้องเพลงของซิดสายหุ่งเพลงดีกับเหมือนพี่น้องว่าติดดีกับซิดบ่จ้ะ สิร้องเพลงสู่พี่น้องฟังเด้อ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 บอกเคยจะคิดแต่ว่าเนาะเพลงอื่นเนาะบอกเคยจะคิดว่าน้องนั้นจะเปลี่ยนใจจะ <laughs> ห้องว่าใดพี่น้องลืมเนื้อมันเด้อเฮ้ยตัวแรกนี่เฮ้ยตัวตัวแรกของตัวนี้ได้ซิงห้ามติ้งเลยอู้มันก็ได้แต่วะโอ้มันเยอะขวัญพี่น้องฟังนี่ฮะกระถือตัวแรกเนาะมาเยอะขวัญเอ้ย หมอคำสิงเห็นแต่มาได้เนาะหมอวะเจอแล้ววะคำสิงมึงกะตัวใหญ่บ่โอ้ยครั้งแรกเนาะจับมันถือพอแต่ใส่มาพี่น้องอยู่ในผากนี่เนาะฟังเบื้องนี่เห็นแหละเบื้องนั้นก็บ่ถือคือเก่าพี่น้องจะมันเป็นหยังฟังเบื้องมืออื่นเศร้านำเนาะว่ามันสิถือหรือบ่อืมว่าสุกบ่ได้เอาของขามานำเนาะย้อนคิดว่ามันสิบ่ถือพี่น้องมันก็ถือเฉยจึ๊บดินเดวเดวสายจังเลยวะนี่หมองนี่ดอกเพิ่นมากินเนาะครั้งแรกข้าก็เห็นเพิ่นมากินไปยามรังต่อไปเนาะพี่น้องรังนี้มันถือเนาะรังต่อไปถือตัวนึง <laughs> โอ้ตัวบ่ใหญ่เป็นไงวะคือสายจังแท้บ่ค่อยถือเนาะคือแต่เมื่อทำอิฐพี่น้องเอ้ยยามเจอสี่หาตัวก็ไข่อยู่นะพี่น้องล่างนี่เจอแล้วเนาะตาสุกอะนี่นี่เบิ่งมึงเอาหน้าปกงามๆกันข้าเจ้าบ่ค่อยเห็นหน้าปกเนาะเวลามาถ่ายเอ้าจังซี่ซะโอเคโอเคบ่พี่น้องแต่เห็นอยู่ว่านะบ่โอเคสวยงามปลดก่อนมันสิหลุด
นี่คือผลการค้นหาบางส่วน
โอ้ เอ้าซิริเอ้ยจะเว้าเอียงปลาสุกปลดปลากับพี่น้องแต่ขามาฝากนี่เลยเนาะฝากนะมันบ่ถือพี่น้องเอ้ยพี่น้องอาจจะงงฝากนี่ฝากนั้นเนาะปลาสุกใส่สองฝากฝากน้ำนี่แหละพี่น้องมือว่านี่มันถืออยู่พี่น้องเอ้ยคลิปก่อนนะถืออยู่เห็นอยู่บ่ได้บัดนี้เอ้า เออเห็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยฟังนี่เมื่อก่อนบ่ถือกเนาะมาบัดนี้ถือกพี่น้องพายเป็นสิถือกปลาสุกก็เจอรังใดจังไดถ่ายเนาะตัวใหญ่เติบอยู่ลอกเห็นมันหลินโอ้ยนี่พี่น้องตัวซ้ำเก้าวะนี่พี่น้องเห็นบ่โอ้กินเกินกินเกินบ่ต้องห่วงว่าสิสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันกินเกินจังสิโอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่เด้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่มันกินเกินแสดงว่าหมากเวทก็อยู่ในพุ่นเนาะพี่น้องเนาะหน้าปกหน้าปกพี่น้องเห็นอยู่ <laughs> มันอยู่พี่น้องมื้อนี้กะกล้องสิชัดแน่เนาะเมื่อก่อนเขาปรับกล้องมั่วๆมีเมียไปเลยนี่ตัวบักใหญ่มันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเฮาสิยัดกับของเลยเนาะพี่น้องเฮาสิบ่ปลดเนาะเพราะว่าของเฮาบ่มีฟ้าค่ะมันหลุดไปมันก็สิฆ่าหมากเบ็ดเนาะเอ้ยมันก็สิฆ่าสายคันเบ็ดเนาะเดี๋ยวใส่กันใส่มือเดียวเว้ยอึบนี่สองตัวเลยเว้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ไปยามล้างต่อไปเนาะพี่น้องที่แรกบ่สุกว่ามันบ่ถือสำซ้ายนิ่งๆจังซี่แหละบัดบ่สุกมาฮอดมันก็ดิ้นดิ้นแต้มแต้มปลาตีนแต้มแต้มเนาะผู้ล้างต่อไปพยายามไปพุ่นเลยยังอีกสองสามหลังดอกพี่น้องโอ้โชคดีเติบเนาะนะเบิ่งของบ่าคำสิงเนาะแต่ยักโตโยโยโย
ได้บ่
ได้ได้เว้ยอะไรอะไรจับขึ้นเลยนะ
เนี่ย
จับขึ้นเลยนะเอาข้านี่
ยังจะมาสองหลัง
หมายหมอนี่เอาไปจากโปสมันสิออกคือยังสีแหล้วใช้ของตัวมาเบิ่งนะ
สามตัว
เออสามตัวเว้ยของตัวใหญ่กว่าพี่น้องสามตัวซ้ำกัน
แถวโพดเนาะว่าจัก
บ่อยู่พูนมาไกลๆมาที่ยานบ่เฟียกฮะ
เหนื่อยเอาเด้อ
เฟียกเก็กตัว
บ่ได้พอโตเพีย
ไปกลับ
เพียบ่ได้พอโตดอกบ่ได้พอโต
พอได้มก พี่น้องเอ้ยฟังเพลงเมื่อแล้วบัดนี้เสาสองแรกสองพี่น้องไว้บ่ <laughs> หัวย่างตี้เพิ่นบ่ดิ
เศร้า เศร้าหาแรงหาเศร้าหาเพ่นหาแรงหา
โอ้โหไว้บ่เจ้า <laughs> จะได้ไปเบิ่งให้ได้บรรยากาศขากลับเนาะพี่น้องเห็น เอฟ ซี บอกว่ามักเนาะมันสิถ่ายกลับให้จักหน่อยย่องที่บ่าคำสิงฟ้อนที่เอ็งม่วนแต่ว่านี่ <laughs> ฮู้ว่าบ่ดีต้องตัดใจลา ทำใจให้มันเข้มแข็งมอดไฟสีแดงอยู่ที่ปลายกอกยา
ลงดินแล้วให้สัญญา
<laughs> คือนอนอดีตได้เนาะเพลงนี้เนาะ <laughs> ทั้งสองปีใหม่
น้อง
ซึ่งเจ้าของเพลงเราก็ได้มรณภาพแล้วเนาะพี่น้อง เสียชีวิตแล้ว เบิ่งปีนี้เนาะปีเนาะสิงปีก่อนเนาะ
ไป
สองพันสิบเก้าหรือสองพันยี่สิบอ่ะสองพันยี่สิบเนาะ เบิ่งหนึ่งนี่เนาะเราเสียเนาะ
ดาวเพชร
เออ
อืมบ่
เพลงของอ้ายกิดาวเพชรหนูห่วงพี่น้อง
โก
เอาพ่อกับพ่อได้เฮ้ยว่านี่เฮาบ่อยากให้เราเฒ่าเฮาเกินอ้าย อ๋อนี่ เฮ็ดจังได๋ซะ คนมันมีมาแล้วเนี่ยเออเอามาเนี่ย
อืม
จับกระปูจับกระปู ปิดขาหน่อยติ มันสิไต่ไปหา
เดี๋ยวไม่ น้องไม่ฟ้องคุณจริงบ่ซื้อ
โย จะแล่นมาหาอ้ายสั่งคนหัวใจโลเดเด สั่งคนหัวใจ โลเด เด แดนไปหาเขาบัดเขาบ่เอาก็แล่นมาหาอ้ายว่าซั่น กำลังฮอดบ้านเนาะพี่น้องเขาสิเอาปลาออกมาโซะ หิวจังซี่ หิวจังซี่ย้านคนบ่เห็นว่าเฮาจะไล่ปลา ย้านอีแม่ก็เอื้อยบ่เห็นเนาะ อ้างอ้างเบิดซุคนเนาะ ยังอินดี้ อินดี้ <laughs> อ้ายได้ได้ หอมเบ้ย <laughs>
ได้หลายเติบนะเออ
เต็มของบ่
เออ เออ เอา เฮ็ดจะได้หากิน
บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำนะ เอาไว้หมก
เอาไว้หมู
หอมยังคือหมกนี่
ปลาทูเฮ้ย
ใช่
อีกตัวหนึ่ง
ในของก็มีบ่ฮะ
โอ
บ่เบิดละ
้
ไอ้เท่านี้ล่ะ
ในของมีกูหนึ่ง
ปลดแน่ตัวหนึ่งฮะ
เออ
เดี๋ยวเบ็ดมา
กดจังไหน
นี่มันอยู่ในปากนะ
ค้างไว้หันเด้อก็ได้
ไปหันเด้อก็ได้
ได้ยังกิน
เอาปลาทู
ฮ่ากินปลาทูกินปลาทู
ปิ้งปลาปิ้งไก่
ปลาไก่เขา
พี่น้องขอตัวลาพาจากแล้วเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบัดนี้ บ๊ายบาย